TEKKEN แปดมึงดูด้วย
เฮ้ยนี่คือแปด ตัวอะไรวะ
แต่กูกูไม่ดูตัวอย่างมันแต่กูเห็นแล้วว่าใคร
เออ
กูเห็นไปละ
มียักษ์เป็นยักษ์เหรอ
งงงงงบัวถ้าเป็นยักษ์กูดีใจแล้วถ้าเป็นโอนี้อ่ะ มึงดู วัดเป็นพระเลย
โอ้ ยเจ๋งวะ
เออดู
ตัวอะไรวะ
มึงดูมันมันไอ้เหี้ยมันมันมันไอ้เหี้ยนี่มันปั่นมันเนี่ยมันอันนี้ไหมมันไอ้เหี้ยเวฟมันเวฟมันเวฟมา
เออ
มันเวฟอะที่เขาทำกันในเกมเลยเนี่ย
เออ
ดูวัดมันอะ
เยี่ยพานักรบประตูไป
ถ้าเป็นพระกูดีใจแล้ว พระนักรบอ่ะ มึงยังไม่รู้ใช่ไหมเนี่ย
อย่างมีคนรู้
มึงว่าวัดนี่มันมันฝึกท่าอะไรไหนเหี้ย จะมีเรื่องต่อด้วยนะนี่นี่ตัวใหม่เนี่ย
พี่ว่า
เออ
เดี๋ยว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 มันไม่เป็นอย่างนั้นนะ
เออถ้ามันคุณเมื่อไหร่เหี้ยถ้ามันคุณคุณเมื่อไหร่ นั่น
แต่
นั่นท่ามันอ่ะท่ามันอ่ะท่ามันอ่ะ
แต่แต่ อย่าว่านะเมื่อกี้
นั่นละ
จริงบ่ไม่จริงบ่
เออ เมื่อไหร่มันจะถอดหน้ากากวะ แม่งเอ้ยปิง โอ้โหไอ้เหี้ยมาอย่างเท่เลยบักห่าเนี่ยว่ามันจะเป็นเรื่องต่อด้วยเหรอ
คุณแล้ว
เพราะว่าตัวละคร
โอ้เป็นเรื่องใหม่เลยเหรอ
ดี แอลซี มาก็คือเป็น ถ้างั้นก็เหลืออีกตัวหนึ่ง หมดละ แจ็คแจ็คเจ็ดแจ็คเจ็ดเมื่อกี้แจ็คเจ็ด แจ็คแปดเป็นอันนี้
อย่างวะ
บู ยังไม่เปิดตัวโอ้ยเย็ดแค่สัตว์
อย่าว่าเนี่ย
เมื่อกี้เท่ไปละ แม่งโคตรเท่อะ นี่ มายัง
อย่าว่าเนี่ย
อย่าว่านะ เป็นไปไม่ได้
อย่าว่าเนี่ย
บอกเว้ยเอ้ย
มึงจะว่าเนี่ยตัวมันกระดิ่นตัวมันกระดิ่น
นั่น ตัวหมากกระดินตัวหมากกระดินมาดูทรงผมมันโอ้
โอ้โห
โอ้ รอดทุกภาค
เออ
บอกว่าตายแล้ว
มึงยังมาตายเหรอมึงยังมาตายเหรอ
ตายพ่อมึง อย่างเอ้ยคือกูว่าลาวาในเกม Tekken มันมีปัญหาละแม่งไม่แม่งไม่เห็นร้อนเลยเฮีย มาละเฮียชิมาละไอสัตว์ ดี แอล ซี ตัวต่อไปคือเฮียชิครับ
โอ้
สีฟ้าฟ้าคือสีผมมันในเฮียเดียวทองไม่ใช่มาดัก
โห
ไอ้ห่ามเงยนึกว่าเป็นมาดัก
โดนหลอกโอ้ยแต่บอกมึงตายแล้วมึงตายคิดว่าเอาเรือหน้ามา
เออ นี่ สีเหมือนกันเลย ใช่เว้ยเราเดาสีเราถูกแล้วมันเป็นสีนี้แหละแต่เป็นไอ้เฮียนี่
เออ
โอ้โหแม่งพุ่งตรงว่ากู มันเป็นตัวละครที่คนชอบเล่นเว้ย ใช่มันคือตัวละครที่คนชอบเล่นเลยกู
เออ
ไม่ชอบเล่นมันนึกออกไหมเพราะว่ามันเป็นมันกูไม่ค่อยชอบเล่นตัวที่มันแบบฝั่งมันดูเป็นพระเอกอยู่แล้วอะนึกออกไหมมัน มันก็ไม่เชิงพระเอกนะแต่วิชาที่มันใช้อ่ะแม่งวิชาแม่งแบบแทบจะเดียวกันกับคาซุยะอะไรอย่างเงี้ยมันมันเหมือนเหมือนกันน่ะกูเลยไม่ค่อยชอบ
เออเออเออ
เชื่อแต่แบบคนมันน่าจะชอบแต่กูไม่ชอบแล้วคนหนึ่งกูอยากจะเห็นตัวใหม่มึงเข้าใจไหมกูอยากจะเห็นตัวอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ไอ้เหี้ยเนี่ยถ้ามึงจะเอาเฮฮาชิมานะมึงไม่เอามันเข้าเกมแต่แรกวะ นี่มีสองตัวละครแล้วนะที่มันควรอยู่ในเกมแต่แรกแต่มันเป็น
โอ้เออ
ดี แอล ซี คือเอ็ดดี้กับเฮฮาชิสองตัวนะเว้ย ที่มันควรจะเป็นแบบตัวละคร
อืม
ที่ให้เราเล่นได้อะแต่มันเป็น ดี แอล ซี ให้เราสองตัวนะเว้ย
อืม
ไม่รู้ว่าใครจะชอบไม่ชอบแต่กูกูไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ว่ะพูดตรงๆแต่ถ้าใครชอบก็ยินดีด้วยแล้วกันสัตว์
แข่งเออคือสายเห็นมาด้วยจะเป็นผ้านักรบแบบตัวใหม่เลย
เออเป็นแบบเป็นพระแบบพลังสู้ใหม่ไม่ใช่ไอ้เหี้ยแม่งเวฟมาไอสัตว์มันมีตอนหนึ่งอะแม่งสอนสานุศิษย์มันให้เวฟเป็นด้วยไอ้เหี้ย ไหนวะ นี่เนี่ยแม่งสอนให้มันเวฟเวฟทะลุไฟวะไอ้เหี้ย โอ้ย อ่ะโอเคไม่ว่ากัน